สวัสดีจ้าท่านผู้ชมจ้ามาพ้อกับ Fat John กินแซ่บโชว์อีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้มื้อนี้จอนก็เลยเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกินเนาะจ้า ลาบหนังหมูพี่น้องจ้า ลาบหนังหมูกับหัวใจหมูเนาะจ้าพี่น้อง มาจ้ามากินนำเล็กเนาะจ้า อืม ลาบหมู หนังหมูใหญ่ๆพี่น้อง อืม เผ็ด อืม ผักกวาง
Yeah.
แม่เริ่มมาเช้า อัพอยู่ใส่ อยู่ใส่
Yeah.
โอ้ย เปรี้ยว เอาบัดนี้ มิกบ่ มันมิก
Yes.
เนี่ยเอารสนะ อืม นี่จ้ะ <laughs> น้ำมันกัน เกือบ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  น้องจ๋าอืม เอาปากขนาดไหนฮะ ลอง ค่ะพี่น้อง
จะว่า
เปรี้ยว เสียดายหนังหมูอัน เล็กต้มนะ เล็กลวกแล้วบัดนี้อันมันพอดีเลยเด้เวลามันร้อนนะ บัดรอมันเย็นแล้วมันหั่น มันหยาบหน่อยๆ อืม สงสัยลวก งวดหน้าสิต้องลอกแบบ ลวกโดนอีกจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง อืม ผักแพรวเฮาก็แซ่บพี่น้องเนาะ ผักแพรว
Wow.
ตีใส่ตากัน เอ้ย นั่นน้ำลายมันป่องใส่ตากัน
มาคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้จอนกับเล็กเด้อจ้าพี่น้องจ้า
อ๋อ อืม อืม แซ่บ กินลาบหมูมื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวพี่น้องจ๋า ข้าวเหนียวขาดตลาด
Başarı.
หอมมาก ข้าวเหนียวร้อนๆคุยคำใหญ่ๆนะพี่น้องอืม บ่ได้เด้ <laughs> มาเป็นพวงเลย <laughs> อืม มักแพ้ว หอม อืม ชอบ
Mm.
ชอบ about when hot, okay, lovely. When leave it cool down, it tap. ต้องเฮ็ดกินร้อนๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าหนังหมูเนาะจั่งบ่หยาบเนาะ แล้วกว่าสิตั้งกล้องได้พี่น้องจ๋า ลาบหมูเย็น บ่อยากลวกโดนย้านมันอั่น มันบ่แซ่บแหมพี่น้องมันเป็นเลี่ยนๆ เลยไปลวกแบบพอกำลังพอดี
Oh, spicy.
อืม ไปเผ็ดแล้วเด้อพี่น้องจ๋า อืม เอ้า บ่เปรี้ยวบ่พี่ เอาวะ <laughs>
Mm.
เอาเนี่ยเอา
Mm.
เอามากินเปรี้ยวค่ะ อ่า อ่า เปรี้ยวของเผ็ด
Spicy.
อืม อืมหอมอืมหอม อ่ะ หัวใจ อืม อืม ปรับให้ น่ะ ได้ อืม ปันยำหนังกระติกพี่น้อง <laughs> อืม
ฮะ
ครับ หอมข้าวคั่วหอมพริกพริกขั่วข้าวคั่วเองนะจ๊ะพี่น้องจ้า อืม ครับเผ็ดพริกกระเผ็ด อืม ไหวบ่เป็นไง จุ่มผักอืม มันคนกินตะกับ อืม ไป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  อืม ครับ เผ็ด เปรี้ยวเค็มนัว ครบรสเลย อืม เอามันปั่นนี่แหล้วเนาะ อืม เอาให้สุดเนี่ย เนี่ยป้อนยังบ่อยากกินอีกอะพี่น้อง เบิ่งเล็กป้อนน่ะนะ เพิ่นก็ยังบ่เอาเลยพี่น้องมึงน่ะฮักปานใดเบิ่งดู อื้อพุ่นน่ะเอาป้อน <laughs> บักพริก เดี๋ยวเห็นบักพริก อืมเนี่ย
แม่
<laughs> พริกโดด แต่พริกผงกับเผ็ดพอแห้งแล้วนะพี่น้อง เผ็ดเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้ว เอากินน้ำ
เอาเอา
น้ำมาเป็นเหยือก อืม คุยข้ามยังไง ไปไป อืม พากันในแย่งกินเอาพี่น้อง อืม ปาด อืม พี่น้องจ้า สุดยอดเลยมึงอ่ะ นุ่ม เอาแมคโครมาตักเอา ปาดแข่งกันกินคักแข่งกันกินแน่ตัวเนี่ย เฮ้ยพี่น้องแซ่บแห้ง พี่น้องจ้าคำนี้เล็กกสิไปแล้วเด้อจ้า เผ็ด <laughs> อืม ครับ เต็มปากเลยพี่น้อง เผ็ด บ่เผ็ด ฝรั่งบ่เผ็ด ส่วนเด้อพี่น้องจ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ subscribe บ๊ายบายจ้า แพ้ฝรั่ง
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic.